วิสัยทัศน์ใหม่ของบำรุงราษฎร์นะคะ ก็ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ เราต้องการเป็น the most trusted healthcare and wellness destination ก็แสดงให้เห็นว่าต่อไปเนี่ยเทรนด์ของการดูแลสุขภาพนะคะ เราต้องเริ่มมองทั้งในเรื่องของการเชิงป้องกันนะคะ แล้วก็บูรณาการกันเข้ากับ conventional medicine คือการรักษานะคะ ซึ่งก็เป็นการผสมผสานการให้บริการทั้งในภาคส่วนของ Vital Life Scientific Wellness Center กับตัวของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เอง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลระดับ Quaternary Care Hospital ค่ะ ทีนี้ตอบคำถามนะคะว่าเราจะก้าวถึงสู่จุดนั้นได้อย่างไรนะคะ ทุกคนก็คงเห็นในเรื่องของการขยายตัวในเรื่องของ Wellness นะคะงั้น Vital Life เองก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะคะในปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเรื่องในช่วงของโควิดด้วยนะคะ แล้วเราก็มีpartner กับทางมั่นคงเคหการในการเปิด ในตัวรักษาที่บางกระเจ้า แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเปิดที่สามพรานส่วนทางโรงพยาบาลนะคะ เรื่องนี้มีความชัดเจนมาก เพราะว่าโรงพยาบาลมีการแถลงข่าวในเรื่องของการเปิด Center of Excellence ใหม่ๆนะคะ เช่น ตะกี้ที่พี่ได้แถลงข่าวไปนะคะ CC1W นะคะ Critical Care เราก็เปิดในเรื่องของ Neuro Critical Care ICU นะคะก็ดูแลผู้ป่วยที่มีสภาวะทางสมองนะคะ แล้วก็ระบบประสาทที่นี้ในการ ดูแลอย่างฉุกเฉินเพื่อให้พ้นขีดอันตรายนะคะ ในเรื่องของตัวอย่างเช่น การเปิดศูนย์ปลูกถ่ายกระจกตาหรือ Cornea Transplant Center ซึ่งที่ผ่านๆมาเราก็ประสบความสำเร็จมากที่เราทำในเรื่องของ Kidney Transplant นะคะ Liver Transplant ไตตับ แล้วก็ Heart Transplant คือโรคหัวใจนะคะซึ่งเราทำไปประมาณ 4 รายแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกรายนะคะ อันนี้ก็เป็น ศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะอันใหม่ก็คือกระจกตานะคะ ซึ่งก็จะสะท้อนความเป็น complicated แล้วก็ความเป็น collaboration of expertise นะคะ นอกจากนี้ที่เราเปิดอีกก็จะเป็นเรื่องของ mobility center ดูในเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะ ดูในเรื่องของศูนย์ sleep คือจริงๆ คือคำว่าศูนย์ sleep แต่คือนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ซึ่งจะเป็นต้นเหตุของการนำเข้าสู่โรคที่ร้ายแรงเช่นโรคสมองหรือโรคหัวใจได้นะคะ ซึ่งศูนย์ต่างๆที่พี่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ สะท้อนให้เห็นความเป็น Quaternary Care Hospital ของบำรุงราษฎร์แล้วก็การนำเทคโนโลยีมาใช้ไม่ว่าจะเรื่อง AI ของทางรังสีแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยในเรื่องของมะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้น หรือว่าเรื่องของปอดนะคะ แล้วก็เรื่องของการ develop เรื่องของบำรุงราษฎร์แอปพลิเคชัน ซึ่งหลาย ๆ ท่านคงเห็นว่าตอนนี้สามารถสะดวกมากเลยดาวน์โหลดแอปนะคะ ได้ทั้งไม่ว่าท่านจะใช้ Android หรือใช้ iOS นะคะ แล้วก็คนไข้สามารถที่จะนัดหมายคุณหมอได้โดยตรงนะคะ ซื้อแพ็กเกจออนไลน์ได้นะคะ สามารถที่จะทำ e-payment นะคะ telemedicine คุยกับคุณหมอได้นะคะ แล้วก็พอมารับบริการก็ไม่จำเป็นต้องไปรอคิวจ่ายเงินที่แคชเชียร์สามารถทำ e-payment ได้เลยนะคะ แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีการ integrate wearable device data เช่น Apple Watch แหวน Oura Ring ที่พี่ใส่อยู่เนี่ยนะคะ ก็จะมีข้อมูลเข้าไปที่ Bumrungrad แอปพลิเคชันได้ แล้วเวลามาพบแพทย์คุณหมอก็จะได้ดูอ้อทุกวันนี้เดินกี่ก้าวต่อวันออกกำลังกายอย่างไรหัวใจเต้นกี่ครั้งต่อนาทีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พี่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย 4C1W ก็เป็นตัวสะท้อนถึงความเป็นบำรุงราษฎร์แล้วก็วิสัยทัศน์อันใหม่ด้วย เพราะว่าเรามีการ add ตัว W ก็คือ wellness แล้วก็ longevity เข้าไปนะคะ ก็คือการที่จะทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะ look younger ดูหนุ่มสาวขึ้น feel better รู้สึกดีขึ้น คือรู้สึกแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ live longer คือทำอย่างไรให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แล้วก็มีชีวิตที่มีคุณภาพ
ค่ะและในปี 2566 นี้ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ประกาศให้เป็นปีแห่งความเป็นเลิศ หรือ Year of Excellence ค่ะ คำว่า Year of Excellence นี้มีความหมายอย่างไร และบำรุงราษฎร์จะทำอย่างไรคะ
พี่ว่าการที่จะพูดถึงความเป็นเลิศเนี่ยเราก็มีจุดมุ่งหมายสองด้าน หนึ่งคือเราต้องการให้พนักงานเราเนี่ยนะคะแพทย์เราเนี่ยมองเห็นจุดที่เราต้องการความเป็นเลิศร่วมกันนะคะแล้วก็จุดที่เราอยากจะเผยแพร่ให้กับผู้รับบริการที่จะมาใช้บริการที่บำรุงราษฎร์นะคะคือเราต้องการความเป็น excellence ทั้ง 4 ด้าน ก็คือ 1 ด้านของบุคลากร เรื่องของ people ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้พนักงานทุกคนมีความภาคภูมิใจและมีความเข้าใจว่าโรงพยาบาลให้ความสำคัญกับบุคลากรของโรงพยาบาลมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าบุคลากรถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดขององค์กรนะคะ ซึ่งประเดี๋ยวสามารถให้ทางอาจารย์นิมิตกับอาจารย์ทวีสินขยายความต่อได้นะคะ นี่คือเรื่องของ people excellence เรื่องที่ 2 clinical excellence นะคะทำอย่างไรที่จะทำให้ข้างในเราเองเนี่ยทั้งเรื่องของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนมีความตื่นตัวว่าเราจะต้องส่งมอบนะคะบริบาลทางการแพทย์ที่ดีที่สุดที่พิสูจได้ในเรื่องของ outcome ด้วยนะคะ ก็คือผลลัพธ์ทางการรักษาให้กับผู้มารับบริการได้ เรื่องที่ 3 ก็คือ quality กับ safety แน่นอนค่ะ อันนี้พี่บอกทุกคนได้เลยนะคะว่าอันนี้เป็น DNA หรือเป็นพันธุกรรมของบำรุงราษฎร์ใน 42 ปีย่างเข้าสู่ปีที่ 43 นะคะว่าเวลาที่ถอดรหัสพันธุกรรมของคนที่ทำงาน Bumrungrad เรามุ่งเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง เรามองในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะ patient experience excellence นั่นก็คือเราทำยังไงที่เราจะสามารถส่งมอบประสบการณ์เชิงบวกนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการ มาใช้บริการแล้วรู้สึกดีอย่างไร รู้สึกมั่นใจในความ การรักษาหรือรู้สึกปลอดภัย แล้วก็รวมทั้งหลังจากกลับบ้านไปแล้ว แล้วก็หลังจากตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังการติดตามผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่พี่ brief อย่างย่อ แต่ว่าอยากจะให้อาจารย์สองท่านลองขยายความเพิ่มด้วยขอบคุณ